วัสดุอื่นห้ามใส่ลงไปนะครับ ให้ใส่เฉพาะบัตรเลือกตั้งเท่านั้น ใช่เรื่องผิดเรื่องเสียหายนะครับ เพราะว่าแต่ละหน่วยมาพร้อมกันมานับพร้อมกัน แค่ปฏิบัติการนับเช็คอุปกรณ์เท่านั้นนะครับนะครับโปร่งใสชัดเจนและก็เป็นไปตามระเบียบกฎหมายทุกประการ ท่านนายอำเภอท่านสั่งการมอบหมายให้ทางตำรวจแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านมา มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
สายรัดครับ
ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์สถานที่นะครับขอให้น้องสื่อมวลชนขอความร่วมมือในการขอให้ท่านอยู่ข้างนอก สม ขออนุญาตให้ทางสื่อมวลชนออกไปอยู่ตรงด้านนอกห้อง แล้วก็ถ่ายภาพจากด้านนอกเข้ามานะครับนะ ก็ขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่มา
ไม่อนุญาตให้เอาของออกไปนะคะ ท่านอย่าปล่อยให้เขาออกไปถ้าท่านยังไม่ได้เซ็น ถ้าท่านเซ็น
แต่เก้าสี่สี่มุกดาหารขอความกรุณาให้ทุกคนด้วยครับ พี่น้องตำรวจครับที่ออกไม่ได้กลัวครับหรือพิมพ์ลายมือชื่อ ขอให้กพนใช้กระดาษแข็ง นะครับซึ่งเจ้าที่จัดให้แล้วเตรียมให้แล้วมารองแผ่นนั้นด้วย เพื่อป้องกัน หน่วยที่ยังไม่เสร็จก็ไม่ต้องตกใจ นับเช็คให้ละเอียด รถยนต์นะครับรถยนต์ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามความร่วมมือนะครับรถยนต์ฝั่งด้านทิศเหนือของหอประชุม
โอเคครับ
ฝั่งด้าน
ไปใส่ครับไปใส่ครับ
เครื่องหรือยังครับเจ้าของรถ สี่ศูนย์แปดศูนย์
ไปดีครับ
ทะเบียนรถ สองห้าเจ็ดสามของ ฉีกออกด้วย นะครับ ลงลายมือชื่อส่งมอบสองท่าน และเขาเอามาส่งอนุอำเภอ
อันนี้เขตบ้านใดครับบ้านเฮาเนี่ย
อันเลียบเด้อันเลียบเด้
ไปไปไปก่อน